สวัสดีครับเพื่อนๆมื้อนี้ก็ มาจวดๆนะครับเนาะจวดจังหน่อย <laughs> ม่วนๆกันครับใกล้เข้ามาแล้วครับปีใหม่แล้วครับเนาะมื้อนี้ผมเอากีตาร์มาเล่นคีย์ A minor นะครับเนาะ คีย์ A minor นี่เขาต้องเอา capo ทาบเนาะครับเนาะเขาบ่ต้องไปเล่นแบบว่า ไอ้ของว่างๆสิเลยเขาเอา นี่ capo ทาบนะครับ เลื่อนขึ้นมาถ้าเป็น A minor นะครับที่บ่ทาบก็คือเล่นคีย์ G minor นะครับเนาะ ถ้าเขาที่เล่น A minor เขาต้องเอา capo ทาบนะครับเนาะมันค่อยเล่นง่ายนะครับเนาะ capo ก็คือแทนตัวนี้นะครับเนาะแทนคอตัวนี้ แทนขันตัวนี้นะครับเนาะ capo ถ้าผู้ใดบ่มี capo เขาก็เอาดินสอหรือปากกานะเอายางมัดเอา นะครับเนาะ อันนี้ ก็ลูบไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆนะครับจากคีย์ G minor A minor D minor เขาจะค่อยอันนี้เขาเอา capo ทับเอานะครับเรียนไปเรื่อยๆนะครับเนาะ ผู้บ่ทันได้รู้ก็ศึกษาไปเรื่อยๆครับศึกษาไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะในมื้อนี้ผมจะมาเรียน คีย์ A minor นะครับ A minor ให้เบิ่งนะครับเนาะ A minor ผม capo ทับครับผม เขาจะจดกันเลยครับ A minor เนาะเสียงมันที่เป็นยังไงก็ว่ากันไปครับ ครับผม <laughs> ยาวๆ ม่วนๆ มันๆ นะครับเนาะ ใกล้สิฮอดปีใหม่ เฮาก็ต้องแห่ป้าหยังไปบ้านนะครับเนาะ จักหน่อยซ่อมๆ มือไว้ครับ ฝากเลยเด้อครับเด้อ โฮมพิณเฒ่าเขย่าโลกนะครับเด้อ ขอบคุณครับ